ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมาในทุกๆบุญมื้อนี้เนาะค่ะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้องสาธุสาธุสาธุ วันที่สิบหกมีนาเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะผิดถูกประการใดค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะถ้าบ่มีหยังซื้อก็ให้ซื้อศูนย์ศูนย์เนาะค่ะงวดนี้รัฐบาลศูนย์ศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องคนเฮาถ้ามีบุญมากพอเนาะค่ะพี่น้องรับหูรับตาซื้อจังใดก็ถือเนาะค่ะงวดนี้บ่ให้หลายค่ะให้ตัวเดียวค่ะศูนย์ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องผิดถูกประการใดค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะมื้อนี้เจี๊ยบกะมาด้วยแบบ ความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะเจี๊ยบกะมาทำบุญวัดป่าอัมพโลแล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อท่านปู่นาคราชเนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเนาะค่ะก็เลิกเติบอยู่พี่น้อง กับตึกนึงอ่ะ บ่แม่นว่าตื้นๆเด้นี่ เจี๊ยบอยากบอกว่าณสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะวัดป่าอัมพโลแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องผู้ใดที่อยู่แถวชลบุรีเนาะค่ะอยู่แถวบ้านบึงเนาะค่ะลองมาทำบุญเบิง เนาะค่ะพี่น้องสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะค่อนข้างที่จะแบบร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้องบ่ค่อยมีคนดอกพี่น้องเหมาะแก่การอ่านั่งสมาธิแผ่เมตตาเจริญภาวนาข้างในโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องข้างในโบสถ์ก็จะมีหนังสือเนาะค่ะเกี่ยวกับอ่าประวัติเนาะค่ะพระเกจิดังๆเนาะค่ะไว้ให้พี่น้องศึกษาหาความรู้เนาะค่ะพี่น้องลองมาเบิ่งค่ะ คือศักดิ์สิทธิ์แห้งเนาะค่ะถัดจากโบสถ์เนาะค่ะฝั่งนั้นตรงข้ามอ่าตรงข้ามกันเนาะโอ้ยจักสิเฮ็ดมือจังไดพี่น้องอ่ะตรงข้ามกันเนาะค่ะตรงนี้โบสถ์เนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าศาลาไม้สักเนาะค่ะศาลาไม้สักก็จะมี องค์ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องว้าจะแม่นหยอกกัน ตัวเงินตัวทองก็สิบ่ไปไสจักเทื่อ มื้อแลงนี่สงสัยจะมี สี่เจ็ดหรือเปล่าก็บ่รู้เออตีได้เบิดละหวยน่ะเฮ็ดหยังก็ตีได้เบิดละตีไปตีมามันก็ถือเองแหละ ก็จะมีศาลาไม้สักเนาะค่ะพี่น้องขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะค่ะศาลาไม้สักเนี่ยก็สิอยู่ตรงข้ามเจี๊ยบตรงนี้เนาะค่ะตอนนี้นั่งหันหน้าไปศาลาอยู่ก็จะมีองค์พระปางนาคปกเนาะค่ะซึ่งเป็นอ่า อ่าพระปางนาคปกองค์สีดำเนาะค่ะพี่น้องเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่แบบ คือแบบองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นไม้ตะเคียนไม้สักเนาะค่ะพี่น้องลองขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานขอพร เอฟ ซี ผู้ใดที่แบบ ติดตามข่อยแต่แรกก็น่าสิฮู้ว่าก่อนหวยออกข่อยมักไปอธิษฐานจิตกับพระปางนาคปกองค์ปู่นาคราชอยู่บนศาลาไม้สักเนาะค่ะพี่น้องก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการเนาะค่ะแต่บางเทื่อก็บ่ได้มารบกวนท่านปู่ปานใดเนาะค่ะงวดนี้ก็สบายๆเนาะค่ะถือก็ถือบ่ถือก็แล้วเนาะค่ะงวดนี้บ่ได้ซีเรียสอีหยังเพราะว่าแนวทางรัฐบาลก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องผิดถูกประการใดก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องซื้อแบบวัดดวงไปเลยค่ะศูนย์ศูนย์ค่ะถือก็ถือบ่ถือก็แล้วสิได้แบบ บ่ต้องคิดหยังมากมายเพราะว่าแนวทางโชคลาภแต่ละมื้อข่อยก็ให้คู่มื้ออยู่แล้วข่อยไปทำบุญหม้องใดข่อยก็ให้แบบแนวทางโชคลาภประจำมื้อนั้นอยู่แล้วพี่น้องผู้ใดที่ติดตามข่อย อีหลีมันก็สิมีหวยอันอันอื่นให้ซื้ออยู่เนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ามีแต่รัฐบาลเนาะ มื้อนี้คือกันค่ะพี่น้องไปวัดภูระฆังกะ จะไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะมีหยังกะซื้อเอาพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานกะมีโชคมีลาภกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นส่วนมากจะจุดแบบเป็นเลขธูปเนาะค่ะเลขคู่เนาะค่ะพี่น้องจะจุดแบบเป็นเลขคู่เนาะค่ะพี่น้องเลขธูปคู่กันนะแม่พี่น้องแล้วก็ไปจับคู่เอา ตาดีได้ตาลายเสียค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างการที่คนเฮามันจะมีโชคมีลาภพี่น้อง บุญบุญบุญอีหลีหรอนี่อืมทำบุญไว้หลายๆค่ะถ้าเฮามีบุญมันก็ถืออยู่แล้วเลข ค่ะตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าวันที่สิบหกนี้ อ่าแน่นอนเนาะค่ะ confirm แล้วเนาะค่ะไปเจอกันได้เนาะค่ะอยู่อ่า ปราจีนบุรีเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าสำนักสงฆ์แต่เจี๊ยบกะจำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเพราะว่าก็เดินทางไปแค่สองเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็จะมีอ่าบารมีหลวงปู่หงส์เนาะค่ะแล้วก็ปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องถ้าคือออกมื้อใดเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีพี่น้องมันไปหลายหม่องเนาะค่ะบางเทื่อมันก็จำบ่ได้แต่ถามว่าขับรถไปถือบ่ก็ไปถือเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามมาว่าชีวิตประจำวันของข่อยเฮ็ดหยังแหน่ชีวิตประจำวันของข่อยเนาะค่ะอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าวัดเนาะค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำงานเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบแบบ จังไดดีนะ ส่วนมากรายได้หลักคุมื้อนี้รายได้ที่ หลักคุมื้อนี้ก็มาจากอ่าองค์เทพเทวาท่านปู่นาคราชเนาะค่ะเพิ่นอ่า แหล่แปรธาตุมาให้เป็นโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องอยู่ได้ย้อนถือเลขค่ะเว้าภาษาบ้านเฮาเว้าตรงๆเนาะค่ะว่าเจี๊ยบอยู่ได้ย้อนเงินถือเลขเนาะค่ะเงินทำงานก็แบ่งแบ่งอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่ารายได้หลักๆที่ทำเงินของข่อยตอนนี้ก็เงินจากการแบบมีโชคมีลาภเฮ็ดจั่งใดสิมีโชคมีลาภทำบุญค่ะก็เบิ่งชีวิตประจำวันข่อยโลดพี่น้องเดินทางไกลปานใดข่อยก็ไป มื้อนึงขับรถหาหกร้อยกิโลถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องไปด้วยใจแบบศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหลีเพราะว่าทุกสถานที่แบบอ่าที่แบบเดินทางไปเนาะค่ะเพิ่นก็ให้โชคลาภโอ๊ยเว้าติดเว้าขาดพี่น้องเพิ่นก็ให้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง อย่างเช่นวันอาทิตย์นี่เนาะค่ะเจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบต้องมีบุญสัมพันธ์กับท่านปู่นาคราชอยู่คำชะโนดสองอย่างแน่นอนเนาะค่ะก็จะแวะไปกราบเพิ่งบารมีหลวงพ่อกันหาแล้วก็หลวงพ่อฝรั่งเนาะค่ะผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบอีน่าสิรู้ว่าเจี๊ยบมักไปแห้งเนาะค่ะพี่น้องคือที่สุดแห่งโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องลองอ่ะ ไปสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะคำชะโนดสองแล้วก็วัดเขาสิงโตเสร็จจากคำชะโนดสองเจี๊ยบก็จะมาแวะวัดเขาสิงโตสถานที่ที่ให้โชคลาภรัฐบาลเฮาเนาะค่ะแปดเก้างวดติดเนาะค่ะวัดเขาสิงโต เอฟ ซี ผู้ใดติดตามก็น่าจะเห็นเนาะค่ะเพราะว่ามันก็มีถ้ำนาคาเนาะค่ะเจี๊ยบก็ อ่าปกติแล้วกลับไปก็จะนำรายชื่อคนที่ทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้องไปอธิษฐานจิตอยู่ถ้ำนาคาเป็นความเชื่อไผมันเนาะค่ะพี่น้อง คือผู้ใดที่แบบมีโอกาสได้อธิษฐานจิตในถ้ำนาคามันสามารถแบบ หนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภเฮาได้ยิ่งได้สร้างองค์ปู่นาคราชเนาะค่ะถือโอกาสบอกบุญเลยเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะสามารถไปรวมทำบุญสร้างองค์ปู่อ่าองค์ดำเนาะค่ะแสนสิริจันทราองค์ที่แจมนับถือห้างเนาะค่ะทุกๆครั้งที่ไปกะมีโอกาสเนาะค่ะไปรวมบุญกับอาจารย์เอสามารถไปได้เนาะค่ะอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบไหว้ที่เดียวจบเนาะค่ะเพราะว่ามีพญานาคครบทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะพี่น้องลองไปเบิ่งเด้ออุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะผู้ใดที่มักซื้อเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามเดี๋ยวอ่าช่วงบ่ายสามเนาะค่ะไปเจอเจอกันได้เนาะค่ะอยู่วัดภูระฆังไปเอาโชคเอาลาภไปเอาตัวเลขโชคลาภประจำมื้อนี้พร้อมๆกันเนาะค่ะอยู่วัดภูระฆังเว้าซับซ้อนเนี่ยกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามกันมาวันที่สิบหกบ่มีหยังกะสื่อศูนย์ศูนย์ค่ะพี่น้องหายไปแล้วเนาะค่ะตามนั้นเนาะค่ะโชคดีค่ะพี่น้องน้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสาธุสาธุสาธุรวยๆค่ะ